สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับ TNT กัน เอ้า ฝนตก โธ่ เราจะมาเล่นกับ TNT กันนะครับ สนุกแน่ครับคราวนี้ครับ คุณว่าผมบ้าไหมครับ ใช่ครับ คุณคิดอย่างนั้นแน่นอนครับ Yes ตูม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 โอ้โห สุดยอดเลยครับ เจ๋งมากครับ อือหือ อี เอ็กซ์ พี เพียบเลยครับ เราไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี กันนะครับ ดูสิครับ จากเลเวลสองจะได้เลเวลเท่าไหร่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ คราวนี้ครับ เจ๋งมากครับ โอ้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  อี เอ็กซ์ พี ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับ สุดยอดครับ เยอะมากเลยครับ ผมสงสัยนะครับอยู่อย่างหนึ่งครับ ผมทำไปเพื่ออะไรครับ อือหือ หมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ